แม่เป็นยังไงบ้างอะเดีย
ถ้าแม่ไม่ผ่าตัด แม่ก็อาจจะไม่อยู่กับเราแล้ว
เดี๋ยวพี่ลองขอพี่กรณ์นะ
ให้ฉันทายเลยนะเขาไม่ให้หรอก
เราหย่ากันเถอะค่ะ
ก็เอาสิ อยากหย่าก็หย่าเลย
อยู่ทานกาแฟแล้วก็ขนมก่อนสิ
ตอนนี้ดีมเองก็เป็นเมียของเจ้านายผมแล้วอะ เราต้องเว้นระยะห่างกันหน่อย
เดี๋ยวนะ นี่พวกแกสองคนเป็นชู้กันเหรอฉันจะฟ้องให้หมดเลย แกสองคนต้องชดใช้ ขอบใจมากนะกัน เอางานมาให้เสร็จถึงบ้านแต่เช้าเลย วันนี้ผมไม่เข้าบริษัทนะ
ครับ
ดีม ดีม ออกมาดูลูกหน่อยสิ
ค่ะมาแล้วค่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ฉันเก็บผ้าอยู่อะค่ะ
ก็ไปดูลูกหน่อยอย่าปล่อยลูกอยู่คนเดียว เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย งานมีแค่นี้ใช่ไหม
ครับเจ้านาย
ให้ผมไปตีกอล์ฟก่อนนะ
อ๋อ พี่กรณ์เหรอคะ
ออกไปตีกอล์ฟนะ ดีม ดีมไม่สบายหรือเปล่า ทำไมหน้าดูซีดๆ
ฉันทำแต่งานบ้านแล้วก็เลี้ยงลูกอะค่ะ นี่การรีบไปไหนไหมอะ อยู่ทานกาแฟแล้วก็ขนมก่อนสิ
ผมว่ามันไม่เหมาะนะ ตอนนี้ดีมเองก็เป็นเมียของเจ้านายผมแล้วอะ เราต้องเว้นระยะห่างกันหน่อย ดีม การเป็นแม่บ้านที่ดี เป็นแม่ที่ดี ถ้าทำแล้วมีความสุข มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ถ้าทำแล้วไม่มีความสุข เราก็ต้องมาดูว่าไม่มีความสุขเพราะอะไร คนเราน่ะ ก่อนจะรักจะดูแลคนอื่น เราต้องรัก และดูแลตัวเองให้เป็นก่อน
พี่ดีม พี่ดีม
อ้าว เดีย เข้ามาในบ้านก่อนสิ
ไม่เอาอ่ะ พี่เคยอยู่ไหมพี่
ไม่อยู่อ่ะเขาไปตีกอล์ฟแต่เช้าแล้ว ปกติถ้าเกิดไปแบบนี้ก็กลับดึกเลยอ่ะเพราะว่าต้องสังสรรค์กินเลี้ยงกับลูกค้าต่อ
คราวก่อนที่ฉันมาหาพี่ตอนพี่ไปจ่ายตลาด ฉันก็โดนเขาพูดเหน็บ ฉันมาไถเงินพี่
จริงเหรอ พี่ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย พี่ขอโทษแทนผัวพี่ด้วยนะ อ้าวแล้วนี่แม่เป็นยังไงบ้างอะคิดถึงจังเลย
ฉันมาหาพี่ก็เพราะเรื่องแม่นี่แหละ เมื่อวานแม่ล้มในห้องน้ำ
แล้ว แม่เป็นยังไงบ้างอะเดีย
หมอบอกว่าแม่เส้นเลือดในสมองแตก ต้องรีบผ่าตัดด่วน ถ้าแม่ไม่ผ่าตัด แม่ก็อาจจะไม่อยู่กับเราแล้ว ฉันขอโทษนะพี่ ที่ฉันดูแลแม่ได้ไม่ดี
พี่สิต้องขอโทษเดีย พี่ทิ้งให้เดียดูแลแม่คนเดียวไม่ได้ช่วยเดียเลยอะ
พี่ทีม คือตอนนี้ฉันมีเงินอยู่แค่ห้าหมื่นเอง ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะพอ พี่พอจะมีเงินไหม
เดี๋ยวพี่ลองขอพี่กรณ์นะ
ให้ฉันทายเลยนะ เขาไม่ให้หรอก
ถ้างั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ นี่เป็นเงินเก็บพี่ตั้งแต่ตอนที่พี่ทำงานอะ มันเหลือแค่ห้าพัน เดี๋ยวเอาไปก่อนนะ
พี่ดีม ตอนพี่ทำงานเลขา พี่ดูดี แล้วก็มีความสุขมากกว่านี้นะ
โอ้ย มีอะไรดิว
เปล่าค่ะ คุณกรณ์คะ แม่ของดิมลื่นล้มในห้องน้ำ ต้องผ่าตัดด่วนนะคะ ไม่ทราบว่าคุณกรณ์พอจะมีเงินให้ดีไหมคะ
นี่คุณเห็นผมเป็นตู้ เอ ที เอ็ม หรือไงฮะ ผมไม่มีให้คุณหรอกนะ
แต่เรามีนะคะ เราสองคนมีเงินเก็บที่จะใช้เป็นค่าเทอมลูกไงคะ
จะบ้าหรือไงดีมนี่คุณจะแย่งเงินลูกเหรอ เงินก้อนนั้นเราเก็บไว้เป็นค่าเทอมให้ลูก เอามาใช้ไม่ได้
แต่ว่าตอนนี้ลูก เพิ่งจะสามเดือนเองนะคะ เรายังมีเวลาหาเงินตั้งเยอะอะ แต่แม่ของฉัน ท่านอาจเสียชีวิตได้ถ้าเกิดไม่ได้รับการผ่าตัดอะค่ะ
ยังไงก็ไม่ได้ดีม แม่ผมต้องไปหาหมอทุกเดือน ถ้าจะเอาเงินก้อนนั้นออกมาใช้เนี่ยผมให้แม่ไม่ดีกว่าเหรอ
ฉันขอร้องนะคะคุณกรณ์ ฉันมีแม่คนเดียวอะ แม่ทำงานเหนื่อยใส่ตัวแทบขาดเพื่อส่งให้ฉันเรียนจบปริญญาโท ฉันไม่อยากเสียแม่ไปอะ
นี่ เงินทุกบาทผมเป็นคนหา ถ้าจะให้ผมให้แม่ผมไม่ดีกว่าเหรอคุณอยู่บ้านไม่ได้ทำการทำงานอะไรเลี้ยงลูกอย่างเดียว จะมาเรียกร้องมันมากนะ
พี่กรณ์เขาพูดมาแบบนั้น
พี่เดม พี่ยังจำที่แม่เคยสอนเราได้ไหม ผู้หญิงเราต่อให้แต่งงานมีสามีมีลูกแล้วก็ต้องทำงานหาเงิน ไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณค่าในตัวเราก็จะลดลง แล้วเขาก็จะมองว่าเราเนี่ยเกาะเขากิน
ตอนนั้นเขาสัญญาว่าจะรักแล้วก็ดูแลพี่อย่างดี จะไม่ให้พี่ต้องทำงานเหนื่อย
ฉันจำได้ ตอนนั้นเขาอยากแต่งกับพี่ อะไรอะไรเขาก็ได้หมด แล้วไง พอเขาได้พี่เขาก็ลืม
จริง ตอนนี้พี่รู้สึกไร้ค่ามาก เพราะว่าหาเงินเองไม่ได้
พี่ไม่ต้องห่วงเรื่องแม่หรอกนะ ฉันน่ะคุยกับโรงพยาบาลแล้ว แม่เป็นผู้สูงอายุมีสิทธิรักษาสามสิบบาท
แต่ว่ามันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายอื่นนอกเหนือจากสิทธิ์ไม่ใช่หรอ
เรื่องนั้นค่อยว่ากัน แล้วพี่จะยังไงต่อ
อืม เดี๋ยวฉันจะรีบไปกินโต๊ะแชร์กับเพื่อน
ต่อไปนี้ผมคงจะไม่ได้มาที่นี่แล้วนะ ผมได้งานที่ใหม่ เงินเดือนดีกว่าที่นี่ ที่ทำงานอยู่แถวๆบ้านแม่ดีมเลยนะ ว่าแต่แม่ดีมเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้แม่อยู่โรงพยาบาลอะผ่าตัดเส้นเลือดในสมอง ยังไม่ฟื้นเลยอะ
ฮะ แย่จริง แล้วเรื่องเงินขาดเหลืออะไรไหมอ่ะผมพอจะมีเงินเก็บอยู่ ผมให้ดีมหยิบยืมเนี่ยก่อนได้นะ
ขอบคุณนะกัน แต่ว่า ถ้าเกิดว่ากันอยากช่วยจริงๆอะช่วยไปคุยกับบริษัทใหม่ให้หน่อยได้ไหมว่าพอจะมีตำแหน่งว่างให้ฉันไปทำงานได้บ้างหรือเปล่าอะ
ดีมจะทำงานเหรอ คุณกรณ์เขายอมให้ดีมทำงานได้แล้วเหรอ
ฉันจะหย่า
ฮะทำไมอ่ะ
ฉันทนกับเขามามากพอแล้ว ฟางเส้นสุดท้ายของฉัน คือการที่ฉันไปขอร้องเขาให้เขาช่วยเรื่องค่ารักษาแม่ แต่เขากลับบอกว่าเงินนั่นเขาหามาเองคนเดียว ฉันไม่มีสิทธิ์ใช้
งั้นดีมมาเรซูเม่มา เดี๋ยวผมไปคุยกับฝ่ายบุคคลให้ เชื่อไหมว่าดีมได้งานแน่ เพราะว่าดีมภาษาอังกฤษดี แล้วก็เคยทำงานเป็นเลขา
แต่ว่าฉันกังวลเรื่องลูกอ่ะ ฉันกลัวว่าเขาจะไม่รับ
ไม่ต้องกังวลนะพี่ดีม หมอบอกว่าแม่อาการดีขึ้นแล้ว ไม่นานก็ออกจากโรงพยาบาลได้ พี่ไม่ได้โดดเดี่ยวนะพี่ พี่ยังมีฉันแล้วก็แม่ เดี๋ยวพวกเราอ่ะจะคอยเลี้ยงดูลูกพี่เอง
คุณกรณ์คะ ฉันขอถามคุณเป็นครั้งสุดท้าย คุณจะให้เงินค่ารักษาแม่ฉันไหมคะ
บอกแล้วไงว่าไม่ให้ นี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ถ้างั้น เราหย่ากันเถอะค่ะ
อะไรนะ นี่คุณกล้าขอหย่าผมเหรอ
คุณจะโมโหทำไมคะ ฉันต่างหากที่ควรโมโห คุณบอกว่าฉันไม่มีงานไม่มีเงินก็เลยไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร ทั้งๆที่คุณเป็นคนให้ฉันออกจากงานเอง แล้วฉันจะมีรายได้จากทางไหน ทุกวันนี้ฉันดูแลบ้านดูแลคุณดูแลลูกฉันเหนื่อยสายตัวแทบขาดแต่ฉันไม่มีเงินสักบาทเดียว
นั่นมันหน้าที่ของเมีย
แล้วหน้าที่ของผัวคืออะไร คือการกอบโกยผลประโยชน์จากฉันเหรอ คุณล้ำเส้นฉันเกินไปแล้วคุณกรณ์ คุณทำให้ฉันเห็นว่าฉันพึ่งพาอะไรคุณไม่ได้ ถ้าเกิดว่าฉันฝากอนาคตไว้กับคุณ สักวันฉันคงได้นอนข้างถนนน่ะ
เดี๋ยวนี้ปากดีนะ ก็เอาสิอยากหย่าก็หย่าเลย จำไว้นะ เธอจะไม่ได้เงินค่าเลี้ยงดูจากฉันสักบาท
ไม่ต้องกลัวครับคุณกรณ์ ว่าดีมเขาจะดูแลตัวเองไม่ได้ เพราะตอนนี้ดีมเขาได้งานแล้ว ดีใจด้วยนะดีม ที่บริษัทนั้นรับดีมเข้าทำงานแล้ว และที่นั่นเขาก็มีห้องเลี้ยงเด็กแล้วก็ห้องให้นมลูกด้วยนะ
จริงเหรอกัน ขอบใจมากนะ
เดี๋ยวนะ นี่พวกแกสองคนเป็นชู้กันเหรอ พวกแกสองคนแอบคบกันใช่ไหมฉันจะฟ้องให้หมดเลย แกสองคนต้องชดใช้
ฟ้องเลย จะได้ประจานความเห็นแก่ตัวของผัวแบบคุณ พี่ดีม แม่ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ กันเขาให้ยืมเงินจ่ายค่าโรงพยาบาลก่อน พี่ดีม แม่อยากเจอหลานมากเลย เราไปกันเถอะพี่
เอาดีม ดีมมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนดีมจะไปไหนอะ ดีมฉันสั่งให้กลับมาไงดีม
ต่อให้ผู้หญิงแต่งงานมีสามีมีลูกแล้วก็ต้องทำงานหาเงิน ไม่อย่างนั้นคุณค่าของเราจะลดลง เขาจะมองว่าเราเกาะเขากิน การยืนที่มั่นคงที่สุดคือการยืนด้วยขาของตัวเอง
ตอนพี่ทำงานเป็นเลขา พี่ดูรวย พี่รวย ดูรวย พี่รวย
แล้วหน้าที่ของผัวคืออะไรคะ คือการกอบโกยผลประโยชน์จากฉันเหรอ อะไรลืม
คุณล้ำเส้นเกินไปนะคุณกรณ์
แล้วหน้าที่ของผัวคืออะไร คือการกอบโกยผลประโยชน์จากฉันเหรอ คุณล้ำเส้นฉันเกินไปแล้วคุณกรณ์ คุณทำให้ฉันเห็น ว่าคุณว่าอะไรนะ
ว่าฉันพึ่งพาคุณไม่ได้
ว่าฉันพึ่งพาคุณไม่ได้ ตอนนั้นเขาสัญญาว่าจะรักแล้วก็ดูแลพี่อย่างดี
ฉันจำได้ อะไรอะแต่งงานแต่งงาน
ตอนนั้นเขาอยากแต่งงานกับพี่อะไรอะไรเขาก็พูดได้หมด
เขาอยากแต่งงานกับพี่ เขาก็พูดได้ว่า พูดได้เหรอ พูดอะไรได้หมด